รำวงชาวฟ้า รำวงชาวฟ้า รำวงชาวฟ้าขอเชิญเทวาออกโคงเทวี ฟ้อนรำกันให้เปรมปรี ฟ้อนรำกันให้เปรมปรีทวยเทพเทวีจงอย่ารีรอรา จะรีบมาเร็วไว
ฟังเสียงสนอ ไพเราะดังก้องเรียกมา
ฟังเสียงสนอ ไพเราะดังก้องเรียกมา
เชิญชวนเทวาโคงเทพกัญญาเราจะช้าอยู่ใหญ่
เราจะช้าอยู่ใหญ่
เสียงเพลงมันช่างยวนใจ ชวนให้ออกไปร่ายรำมาเถิดน้องจะนำ
มาเถิดน้องจะนำ
ขอเชิญพี่รำตามน้องออกมา
ตามน้องออกมา
รำวงชาวฟ้า
รำวงชาวฟ้า รำวงชาวฟ้าขอเชิญเทวาออกโคงเทวี
ฟ้อนรำกันให้เปรมปรี
ฟ้อนรำกันให้เปรมปรีทวยเทพเทวีจงอย่ารีรอรา จะรีบมาเร็วไว
ไปเถิดสหายเชิงชายอย่าให้เขาหมิ่น
ไปเถิดสหายเชิงชายอย่าให้เขาหมิ่น
ออกรำกับยอดเทพินอย่าให้เขาหมิ่นเชิงชาย
ออกรำกับยอดเทพินอย่าให้เขาหมิ่นเชิงชาย
เหล่าเทพอัปสรกลายกรออกรำนำไป
เหล่าเทพอัปสรไกรกรออกรำนำไป
แสนสุขสนุกฤทัยสมกับอยู่ในแดนชาวฟ้า
แสนสุขสนุกฤทัยสมกับอยู่ในแดนชาวฟ้า
รำวงชาวฟ้า
รำวงชาวฟ้า รำวงชาวฟ้าขอเชิญเทวาออกโคงเทวี
ฟ้อนรำกันให้เปรมปรี
ฟ้อนรำกันให้เปรมปรีทวยเทพเทวีจงอย่ารีรอรา จะรีบมาเร็วไว รำวงชาวฟ้า รำวงชาวฟ้า รำวงชาวฟ้าขอเชิญเทวาออกโคงเทวี ฟ้อนรำกันให้เปรมปรี ฟ้อนรำกันให้เปรมปรีทวยเทพเทวีจงอย่ารีรอรา จะรีบมาเร็วไว
ร่อนบินสู่ฟ้าสีคร มวาบวามอารมณ์ไม่ไหว เที่ยวคอยตระเวนฟ้าไทยต้องห่างไกลไอดิน เหล่าชาวลูกฟ้าสีเทา ค่ำเช้าต้องเตรียมตัวบิน หน้าที่มีอยู่เคยชินเหินไปทั่วถิ่นนภา ฝากใจไว้ถิ่นดอนงามงอนโปรดเก็บรักษา ห่างไปไม่กี่เวลาจะบินมาสู่ดอนแดนดิน เมฆหมอกระยิบยับตา ท้องฟ้าเรื่อยมาอาจินเพื่อไทยได้อยู่คู่ดินทับฟ้าไม่สิ้นสลาย
เมื่อมองฟ้าฟ้าสีครามคนรักลอยลำยามบิน อยู่กลางเมฆหมอกอาจินนำเครื่องบินลอยไป สักชาวลูกฟ้าสีเทา ความรักไม่เบาจากใจ ท่ามกลางอากาศบินไป คุ้มภัยในถิ่นนภา หยุดบินแล้วกลับดอน มีคนคอยป้อนข้าวปลา เหน็ดเหนื่อยเพื่อชาติคู่ฟ้า หากใครมาหมิ่นไทยไม่มี เก็บใจให้ทัพฟ้าไทย อธิษฐานคนไทยราวี โอ้เรืออากาศแสนดีพร้อมพลีชีพเพื่อชาติไทย เมฆหมอกสีเทา ลอยล้อมเฝ้าองค์พระธาตุนึกถึงกองทัพอากาศถวายราชดุดี น้อมเกล้าถวาย องค์พระมหาธาตุเจดีย์งานศิลป์แขนงใหม่เพิ่งมี มีเพียงเมืองไทย พสกนิกรรวมทั้งทหารอากาศถวายบุญทั้งชีวาตบุญไทยทุกชาติผนวกไป ถ้าปลูกพันไม้ แดนฟ้าโรยแสงแดดรำไร แดนทิพย์โปรยข้าวตอกดอกไม้ พรมน้ำพุทธมนต์ณพระเมธนีดลณพระพลภูมิสิริ ชาวไทยใฝ่บุญสุทธิถวายบุญเป็นพระราชกุศล สามโลกแดนทิพย์ นิพพานเทพพรหมเบื้องบน ทรงโปรดเสกบุญกุศลแด่สองพระองค์จงทุกนาที มหาราชินี ขอพรพระพุทธรำพึงขอชาติมั่งมีที่พึ่ง ปลอดภัยเหตุร้ายราวี เสด็จทุกครั้งขอพรทุกครั้งทุกปี ขอไทยจงอยู่ดีกินดีแต่สักแม่นาที ไม่เคยขอพรเพื่อพระองค์เลยณพระเมธนีดลณพระพลภูมิสิริ ชาวไทยใฝ่บุญสุทธิถวายบุญเป็นพระราชกุศล สามโลกแดนทิพย์ นิพพานเทพพรหมเบื้องบน ทรงโปร ดเสกบุญกุศลแด่สองพระองค์จงทุกนาที มหาราชินีขอพรพระพุทธรำพึงขอชาติมั่งมีที่พึ่งปลอดภัยเหตุร้ายราวี เสด็จทุกครั้ง ขอพรทุกครั้งทุกปี ขอไทยจงอยู่ดีกินดีแต่สักแม่นาที ไม่เคยขอพรเพื่อพระองค์เลย ครั้นครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนคันลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพริ้วไปพริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขครานผ่านปลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและแรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันคลื่นเคลงเพราะรถประเลงปลุกใจ ฟ้างามเมื่อย่นชนใจชื่นทั้งวันและคืนเรารื่นเริง เมฆหมอกเปลี่ยนแปลงด้วยลม ไม่ตรมฟ้าอากาศคือตัวเรา ฟ้าดินถิ่นดอนเมืองมารดา มิลืมถิ่นฟ้าและสีเทา ตะวันและเดือนหมู่ดาวกลางหาเหมือนเพื่อนเราทุกวันคืน ฝากชีวากับฟ้าไกล สายจิตสายใจฝากไว้คู่ชื่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่ากลมกลืนเพื่อดาวฟ้ายังยืนชื่นด้วยรักมิคลาย ของเราลูกฟ้าเรืออากาศ น้ำใจสะอาดสมชาติชาย จะอยู่แห่งใดรักไม่ไหว ไม่คลายเพราะสายใจนี้ใจเดียว มือมองฟากฟ้าสีครามคนรักลอยลำยามบินสู่กลางเมฆหมอกอาจิน นำเครื่องบินลอยไป สักเช้าลูกฟ้า สีเทา ความรักไม่เบาจางใจ ท่ามกลางอากาศบินไป คุ้มภัยในถิ่นนภา โอ้ทิพย์สุภาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ลาย
ศักยภาพเหนือขอบฟ้า แอ๊ดเทวดา นำเสนอรายการยิงผ่านดาวเทียม ทางวิทยุเครือข่ายกองทัพอากาศ ประกอบด้วย สถานีวิทยุทอ02ลพบุรี ความถี่ 765 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอ04ตะคลี ความถี่ 1224 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุทอ010 พิษณุโลก ความถี่ 954 กิโลเฮิรตซ์ วิทยุกองทัพอากาศ สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย
สถานีวิทยุกองทัพอากาศ ร่วมกับบริษัทแอ๊ดเทวดาโฆษณาจำกัด ขอนำเสนอ ข่าวเด่นประเด็นดัง สู่ท่านผู้ฟังทั่วราชอาณาจักร และณบัดนี้ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการ ข่าวมันทะลุฟ้า ทีมข่าวแอ๊ดเทวดาดำเนินรายการ
สวัสดียามเช้าๆวันพุธ ที่ 7 กรกฎาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับแรมขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 นะครับ สีมงคล สีขาวและสีเทาฮะ วันนี้เป็นวันพูดความจริงนะครับ ทุกคนห้ามพูดโกหกนะฮะ <laughs> ครับ วันพุธกลางสัปดาห์แล้วนะครับไวจริงๆวันเวลาเดินไวมากฮะ พบกันเช่นเคยครับกับยามเช้า 5 นาฬิกาจนถึง 7 นาฬิกาของทุกวันนะครับกับรายการข่าวมันทะลุฟ้านะฮะ อีกสักครู่ก็จะพบกับพี่จักรีม่วงมาและพี่หนุ่ยสุรศักดิ์ดุษฎีนะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับกับ2คนนี้กับรายการข่าวมันทะลุฟ้า 5 โมงเย็นก็จะเป็นน้องหม่ำภาสวีนะฮะผัวพี่จักรีเองครับ <laughs> ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นน้องตะกตัญญูน้องพิมพิมสิรินะฮะ ที่คอยมอบความสุขให้กับคุณผู้ฟัง ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทุกวันเลยนะครับอาทิตย์ถึงเสาร์ใช่ไหมครับเอ๊ะยังไง ตอนนี้เป็นการเทส ออกอากาศก่อนที่จะออกอากาศจริงในเวลา 5:00 นนะครับ สามารถรับฟังกันได้นะครับกับ กองทัพอากาศนะครับ AM ครับความถี่ในระบบทอ010พิษณุโลก954เมกะเฮิรตซ์นะครับทอ02ลพบุรี765เมกะเฮิรตซ์และทอ04ตาคี1224เมกะเฮิรตซ์นะครับ และรับชมไลฟ์สดกันได้ที่ทาง Facebook Page แอดเทวดาของเรานะครับ ท่านใด ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเรานะฮะ โทรกันมาได้ครับหลังไมค์มีแอดมินคอยบริการท่านตลอดเวลาเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 081-888-5544 และ 081-896-6999 นะครับ โทรเข้ามากันได้ครับอยากได้ผลิตภัณฑ์อันไหนสอบถามกันได้นะครับ เราคอยให้บริการท่าน เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะได้พบกับพี่หนุ่ยกับพี่จักรีแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ วันนี้เป็นวันพูดความจริงนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพูดโกหกนะฮะ <laughs> สัญญาณตรงไหนที่ไม่ชัดเจนตรงไหนที่ ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อย รื่นหูก็โทรเข้ามากันได้ครับ 0818885544 และ 0818966999 นะครับ ไปดีกว่าครับเดี๋ยวอีกสักครู่ตัวจริงเข้ามากันแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
อยู่เพียงเรา เฝ้าฟ้า เดียวดาย ล้อมรอบกายความตายรอท่า พร้อมเสียสละเพื่อถิ่นบิดรมารดา สุขเถิดประชา ชาวฟ้าคือเพื่อนตาย